ค่ะ วันนี้ตอนเย็นนะคะ พิมจะทำขนมจีนน้ำยาป่า ก็ ทำแบบอีสาน นะคะ สูตรบ้านๆที่เคยกินนะคะ ส่วนผสมก็จะมี กระชาย กระเทียม หอมแดง พริกแห้ง แล้วก็ ใบมะกรูดนะคะ อันนี้พิมพ์ล้าง ไว้เรียบร้อยแล้ว นะคะ พิมพ์ก็จะเอาส่วนผสมทุกอย่างลงไปต้มในหม้อ นะคะ แล้วก็เอามาโขลกให้ละเอียดหรือ หรือบางทีถ้ามีเครื่องปั่นก็เอามาปั่น แต่บ้านพิมพ์ไม่มีนะคะ ก็ แต่ก่อนพิมพ์เคยทำก็คือ เอ่อ เอาแต่กระชายสดๆอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องต้ม เอามาโขลกก่อน เพราะว่าพิมพ์รู้สึกว่ามันโขลกง่ายดี แต่พอปรากฏว่า เอาไปทำแล้วอ่ะ พิมพ์รู้สึกว่า มันไม่หอม มันไม่ได้กลิ่นกระชายเลย อ่า สู้ที่เราเอาต้มก่อนแล้วมาโขลก ไม่ได้ อันนั้นที่พิมพ์เจอนะคะ พิมพ์ก็ไม่รู้หรอกว่ามันจริงหรือไม่จริง พิมพ์ก็ครั้งนี้พิมพ์ก็เลยจะเอา มาต้มก่อน แล้วก็ค่อยเอามาโขลกนะคะ อันนี้เป็นหม้อต้มน้ำนะคะ ที่จะทำน้ำยาป่า ก็คือพิมพ์ก็จะใส่ลงไปเลย ต้มให้หอม นะคะ แล้วก็จะใส่เกลือ อุ้ย อุ้ย เยอะไปไหม ไม่เห็น เพราะว่าตา ไม่มองอ่ะ คงไม่เค็มหรอก เดี๋ยวพิมพ์ชิมเอา ก่อนใส่ปลาร้า ก็ถ้าบางคนมีเนื้อเนื้อปลาก็จะใส่ปลา ปลานิล ปลาดุก ประมาณนี้นะคะ แต่วันนี้พิมพ์จะใส่ปลาทู เพราะว่า พิมพ์มีกินพิมพ์ทอดปลาทูเมื่อวานแล้วกินไม่หมด ก็จะเอามาใส่ ในนี้ แล้วก็เพราะว่าปลาทูเหลือตัวเดียว ก็จะเอามาใส่ ร่วมกับปลากระป๋องนะคะ เดี๋ยวรอให้มันสุก พิมพ์ก็จะปรุงด้วย น้ำปลาร้าแม่เหรียญเหมือนเดิม ชอบกลิ่นแม่เหรียญมากนะคะ เดี๋ยวตอนนี้รอให้มันสุกแล้วพิมพ์จะเอามาโขลกค่ะ อันนี้กำลังจะมาเตรียมผักนะคะ เออธรรมดาเนี่ยพิมพ์ชอบ เออใส่ผักอันเนี้ย เพราะว่าพิมพ์ว่ามันหอม หอมดี แต่บางคนก็ไม่ใส่ แต่บางคนก็ใส่นะคะ แต่ปรากฏว่าผักพิมพ์ก็ เนี่ยแหละค่ะ ซื้อมาหลายวันแล้ว ไม่ได้ใช้มันก็เหี่ยว ก็ เสียดายอ่ะ แต่พิมพ์ก็จะเลือกเลือกเอาอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณนี้ ถ้าแรกๆพิมพ์คิดว่ามีผักอันนี้ ผักใบเลื่อยไหมอ่ะ ทางอีสานเขาเรียกว่าผักหอมเป๋อะจ้ะ ภาษากลางพิมพ์ไม่รู้ว่าผักอะไรแต่พิมพ์เรียกว่าผักใบเลื่อย นะคะแล้วพิมพ์ก็จะใส่งั้น มีอันนี้นิดเดียวพิมพ์ก็จะใส่ต้นหอมแทน อันนี้ถั่วก็จะเป็น ผักกินกับนะคะแล้วพิมพ์ก็จะลวก เอ่อ ชะอม ให้กินกลับไปด้วยเดี๋ยวพิมพ์ล้างผักเตรียมก่อนนะคะ อันนี้ก็ต้มเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะพิมพ์ก็จะเอามาอุ้ย มาใส่ครกตำนะคะ อย่างนี้แล้วก็จะโขลกให้เข้ากันเลย นะคะ ก็ ก็พอพิมพ์ตำ เครื่อง เครื่องในครกให้ละเอียดเสร็จแล้วพิมพ์ก็จะใส่ปลาทูลงไปนะคะ เอ่อบางคนเขาก็ ใส่ปลานิล ปลาดุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พิมพ์อะมีปลาทู คือมันกินไม่หมดแล้วพิมพ์ก็เสียดายมันคือจะเอามาทอดกินอีกรอบมันก็ไม่อร่อยแล้วค่ะ แล้วก็ใส่ปลากระป๋อง แล้วก็โขลกอันนี้ให้ละเอียดแต่เดี๋ยวพิมพ์จะต้องเอามีดเอามีดมาหั่นให้มันเป็นชิ้นเล็กๆก่อนค่ะแล้วก็ค่อยโขลกไม่งั้นโขลกยากแน่ ไม่รู้ว่ากี่ นานแค่ไหนจะละเอียด <laughs> ก็อันนี้ที่พิมพ์ตำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะในนี้ก็จะมีเนื้อปลาทูแล้วก็ ปลากระป๋อง โหตำตำยากมากมันกระเด็นออกเพราะว่ามันลื่นหอมแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวพิมพ์ก็คงต้องซื้อเครื่องปั่นดีกว่า <laughs> แม่บ้านยุคโควิดเนาะ เออ แต่ก็ตำเองก็ ก็ก็ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วพิมพ์ก็จะเอาจากในครกเนี่ยค่ะลงในหม้อในหม้อนี้ก็คือ เอ่อน้ำที่พิมพ์ต้ม อ่ะกระชายตะไคร้อะไรตะเกียนะคะมันก็จะแบบ มีกลิ่นหอม นะคะเดี๋ยวพิมพ์ก็จะเอาใส่เลย นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ ข้นมากเลยน้ำ นัวมากเลยค่ะอันนี้ต้องยกเครดิตให้อ่าปลาร้าแม่เหรียญเลยนะคะ ใส่แบบ ไม่รู้จักแกหรอกค่ะแต่มันอร่อยก็เลยบอกนะคะเพราะว่า ก็อยากให้คนอื่นได้แซ่บได้นัวด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อืม อันนี้เป็นลูกชิ้นหมูนะคะแต่ทุกทีพิมพ์ก็เห็นเขาใส่ลูกชิ้นปลาแหละแต่ พิมพ์ไม่มีพิมพ์ก็ใส่ อย่างที่พิมพ์มีอะค่ะ เดี๋ยวพิมพ์กำลังจะลวก ชะอมนะคะกิน กินกับขนมจีนน้ำยาป่า รับรองแซ่บค่ะ นี่เลย กลิ่นเริ่มออกแล้วนะคะ คือแบบว่า คำผู้เฒ่าเพิ่นว่าแบบ ผู้ใดเป็นแม่ลูกอ่อนหรือแม่ม่านจั่งซี้นะคะ ได้กินนี่ก็คือผิดกระบูนเลยจ้ะ ผิดกระบูนนี่หมายความว่าอะไรอะที่พิมพ์พิมพ์ก็ไม่รู้ความหมายนะ แต่พิมพ์เข้าใจเอาว่าแบบ ทำให้ไม่สบายได้เลยอะประมาณนั้นนะคะ ที่พิมพ์เข้าใจเอา ก็ก็ลวกแค่นี้ละค่ะ เดี๋ยวพิมพ์ก็จะลวกเส้นขนมจีน ว้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมน้ำขนมจีนน้ำยาป่า พิมพ์ทำเองนะคะ ก็วิธีทำก็เปิด ยูทูบ เอานะคะ พิมพ์ไม่มีสูตรอะไร พิมพ์ก็ ดูคนนั้นดูคนนี้มา แล้วก็มาลองทำครั้งแรก ไม่อร่อย ครั้งสองก็ไม่อร่อย แต่ครั้งนี้ พิมพ์ว่ามันก็ดีขึ้นนะ ไปกินกันแล้วนะคะ